อ่า วันนี้นะครับ งวดนี้ตามนี้เลย ฟันหกนะครับ รัฐบาลงวดนี้นะครับฟันหกนะครับฟันหกนะ รัฐบาลงวดนี้ฟันหกนะทุกคนนะครับ นะฟันหกนะหมัดเดียวกำลังมานะครับหมัดเดียวกำลังเดินทางนะครับ หมัดเดียวกำลังเดินทาง หมัดเดียวกำลังเดินทางมานะครับ นะ หมัดเดียวกำลังเดินทางกำลังสีสรุปได้แล้วนะครับรีบเข้าไปเอานะครับถ้าช้าช้าอดอันคอนผม มาว่าผมว่าได้เลยเพราะว่าผมบอกแล้ว นะครับอ่าถ้ากลัวถ้ากลัวไม่ทันรีบเข้าตอนนี้เลยนะครับแอดเข้าไปนะครับ T O E Y H D มีแอดข้างหน้านะครับทุกคนนะ แอดเข้าไปได้พี่น้องนะครับอ่ะงวดนี้ฟันหกนะครับ ช่วงนี้นะครับกำลังขายปุ๋ย <laughs> มีใครสนใจวะ <laughs> กำลังผลิตปุ๋ย นะครับ อ่า นะครับบนหรือล่างเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับเดี๋ยวจะออกมาบอกนะครับ <laughs> อ่า นะครับมีใครมาเพิ่งมาครั้งแรกไหมทุกคนนะครับมีใครเพิ่งมาครั้งแรกไหมอ่ะสำหรับตัวเปิดนะครับตัวเปิดรัฐบาลนะครับฟังจากปากผมดีที่สุดนะครับอ่า ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าใครจะรู้หรือ ยังไม่รู้นะครับนะอ่ะ เพจนี้นะครับเพจนี้ชื่ออ่าผมมาไลฟ์สดเพจนี้นะครับชื่อเพจ คุณเต้ยพาเฮงนะครับเป็นเป็นเพจสำรองนะครับทุกคนนะครับ อ่า เป็นเพจสำรองนะครับ ตัวเปิดนะครับ อัดกันยาวๆเลยนะครับ ตัวเปิดมีใครเห็นเห็นยัง <laughs> คือที่เห็นกันเมื่อแล้วล่ะนะครับผมเปิดมา เปิดมานะครับเห็นบอกขนาดผมเปิดเฉพาะในกลุ่มนะครับ มันยังจะอั้นเลยเนี่ย นะครับ อ่าตัวเปิดนะทุกคน อ่าใครเข้ามาดูครั้งแรกผมเต้ยนะครับเจ้าของซองเพจหวยมาแล้วนะครับทุกคนนะ ใช่ครับคนดูเยอะเลยนะ อ่า ถ้าเลขไม่เข้าก็ ไม่มีคนดูนะครับ <laughs> มึงง่ายๆเลยนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาดึกนะครับนะ อ่ะ วิธีการเข้ากลุ่มเข้ายังไงทำยังไงนะครับ เข้าไปในไลน์นะครับพิมพ์เพิ่มเพื่อนนะครับเพิ่มเพื่อน at toey hd มีแอดข้างหน้านะครับทุกคนนะมีแอดข้างหน้าแล้วแจ้งแอดมินเลยนะครับต้องการเข้ากลุ่มอาจารย์เต้ยนะครับนะ สวัสดีค่ะอาจารย์เต้ยครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะ ก็ แชร์ไปแล้วนะครับแชร์ไปเพจหลักด้วยนะครับก็ อ่ะยังไงก็ อ่ะ ติดตามกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะครับเพจคุณเต้ยพาเฮงนะครับนะแล้วก็ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ครับ อ่าโตเปิดนะเนาะโตเปิดโตใดนะครับ เห็นหลายคนนะครับได้ไปแล้วล่ะนะ ได้ไปแล้วนะครับแต่ยังไม่สรุปนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่สี่คู่นะ